เขาไม่ต้องการความรักหรอกนะ ถ้ามันไม่ได้มาจากเธอ เขาไม่ต้องการใครหรอกนะ ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่เธอ เขาคิดถึงเธอตลอดเวลาเลยนะ แค่เธอมาขนาดนั้นเลย ไม่อยากจะคิดถึงตอนที่เธอไม่อยู่เลย
เขาคงจะโกหกถ้าให้พูดว่าเขาไม่อยากให้เธอมาหาเพราะเขารักเธอมากๆแต่ทำให้เราถึงอยู่ใกล้ๆกันนี้ไม่ได้ทำให้เราอยู่ใกล้จึงอยากทำอะไรก็ทำไม่ได้แต่ถ้าเธอมาอยู่กับเขาเราไปดูหนังกันไหมหาอะไรอร่อยกินกันให้เธอเลือกเลยว่าอยากกินอะไรเดี๋ยวเขาเป็นคนจ่ายเองเขาจะดูแลเธออย่างดีเลยนะ ทำไมเธอจึงอยู่ไกลจังเลยนะ อยากจังที่มันเป็นหลักทางไกลเพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นยังไงสุดท้ายก็จบที่เลิกกันแต่เธอทำให้ความคิดเขาเปลี่ยนไปนะเพราะเธอเป็นคนที่เขาต้องการมากที่สุดในชีวิต
เขายกให้เธอเลยทั้งใจ เราจะเป็นของกันและกัน
เขาไม่อยากได้ความรักหรอกนะ ถ้ามันไม่ได้มาจากเธอ
เขาไม่ต้องการใครหรอกนะ ถ้าคนนั้นไม่ใช่เธอ เขาคิดถึงเธอตลอดเวลาเลยนะ เป็นห่วงเธอมากๆไม่อยากจะนึกถึงตอนที่ไม่มีเธออยู่ข้างๆเลย
เขาต้องโกหกแน่ๆถ้าพูดว่าเขาไม่อยากให้เธอมาอยู่ใกล้ๆเพราะเขารักเธอไงที่รักแล้วทำไมเราถึงอยู่ด้วยกันไม่เลยล่ะ เขาคิดถึงเธอตลอดเวลาเลยนะเป็นห่วงเธอมากมากๆไม่อยากจะนึกถึงตอนที่ไม่มีเธออยู่ข้างๆเลยก็ต้องโกหกแน่ๆถ้าพูดว่าเขาไม่อยากให้เธอมาอยู่ใกล้ๆเพราะเขารักเธอไงที่รักและทำไมเราถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ล่ะ เขาคิดถึงเธอตลอดเวลาเลยนะเป็นห่วงเธอมากมากๆไม่อยากจะนึกถึงตอนที่ไม่มีเธออยู่ข้างๆเลยก็ต้องโกหกแน่ๆถ้าพูดว่าเขาไม่อยากให้เธอมาอยู่ใกล้ๆเพราะเขารักเธอไงที่รักและทำไมเราถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ล่ะ แต่เธอทำให้ความคิดของเขาเปลี่ยนไปเพราะเขาต้องการเธอมากที่สุดในชีวิตเขายกหัวใจให้เธอไปแล้วเราจะเป็นของกันและกัน